พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ภาพรวมของภาระศูนย์กลางและหลักความจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนการเสด็จกลับมาของพระองค์ สัปดาห์ที่ 12 โครงร่างการกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ วันพฤหัสบดี วงเล็บ2โรมานอันศักดิ์สิทธิ์ถูกบรรยายไว้เป็นบทกวีในหนังสือบทเพลงไพเราะ กอไก่ผู้แสวงหาได้ผ่านขั้นตอนจนกลายเป็นนางชูลามิตซึ่งเป็นแบบจำลองของซาโลโมและภาพเล็งของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ขอไข่กรุงเยรูซาเล็มใหม่จะเป็นนางชูลามิตแห่งกลุ่มชน ซึ่งครอบคลุมถึงผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและไถ่ไว้ทั้งหมด วงเล็บ3การแต่งงานและชีวิตสมรสของพระคริสต์ครอบคลุมถึงยุคคริสตจักร ยุคอาณาจักร และโลกนิรันดร์ กอไก่ในยุคคริสตจักรนั้นเราได้ถูกมั่นหมายไว้กับพระคริสต์ ขอไข่วันแต่งงานจะเป็นยุคของอาณาจักรพันปี คอควายชีวิตสมรสจะอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ไปตราบชั่วนิรันดร์ วงเล็บ4กรุงเยรูซาเล็มใหม่จะเป็นเจ้าสาวในอาณาจักรพันปี ซึ่ง 1,000 ปีก็เหมือนกับวันเดียว จากนั้นก็จะเป็นภรรยาอยู่ในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ ไปตราบชั่วนิรันดร์ กอไก่เจ้าสาวในอาณาจักรพันปีจะครอบคลุมเพียงแต่วิสุทธิชนที่มีชัยชนะเท่านั้น ขอไข่ ภรรยาในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ จะครอบคลุมถึงบุตรทั้งหมดของพระเจ้าที่ได้รับการไถ่และบังเกิดใหม่ อาราบิก 3 วิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 17 บ่งชี้ว่าพระคริสต์และกรุงเยรูซาเล็มใหม่ผู้เป็นภรรยาของพระองค์นั้น จะเป็นคู่สมรสแห่งจักรวาลไปตราบชั่วนิรันดร์ วงเล็บ1พระวิญญาณนั้นผู้เป็นการสรุปรวมของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน ได้กลายเป็นหนึ่งกับผู้เชื่อทั้งหลาย ที่บัดนี้ได้สุกงอมกลายเป็นเจ้าสาวของพระองค์อย่างครบบริบูรณ์ วงเล็บ2การสำเร็จสุดยอดของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน กับการสำเร็จสุดยอดของผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรได้รับการไถ่บังเกิดใหม่และเปลี่ยนแปลง จะกลายเป็นหนึ่ง และจะกลายเป็นคู่สมรสแห่งจักรวาลที่มาสำแดงพระเจ้าตรีกภาพไปตราบชั่วนิรันดร์ อาราบิก4ผู้มีชัยชนะในคริสตจักรที่ฟื้นฟู จะกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ในอาณาจักรพันปี สัปดาห์ที่ 12 วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า บทเพลงไพเราะบทที่ 6 ข้อ 13 กลับมาเถอะ กลับมาเถิด โอชูลามิตจ๋า กลับมาเถิด กลับมาเถิดจ้ะ เพื่อพวกดิฉันจะได้ชมเชยเธอ บทเพลงไพเราะบทที่ 6 ข้อ 4 ยอดรักของฉันเอ๋ย เธอช่างงดงามประหนึ่งกรุงทีราซา และงามน่ารักดังกรุงเยรูซาเล็ม เธอน่าเกรงขามดังกองทัพมีธงประจำ โรมันอันศักดิ์สิทธิ์ถูกบรรยายไว้เป็นบทกวีในหนังสือบทเพลงไพเราะ ในหนังสือบทเพลงไพเราะผู้แสวงหาได้ผ่านขั้นตอนจนกลายเป็นนางชูรมิต ซึ่งเป็นแบบจำลองของซาโลโมและภาพเล็งของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ชื่อของคนรักซึ่งก็คือชูลามิตเป็นคำที่เป็นเพศหญิงของซาโลโมซึ่งถูกใช้เป็นครั้งแรกในบทเพลงไพเราะบทที่6ข้อ13นี่บ่งชี้ว่าขณะนี้เธอได้กลายเป็นแบบจำลองและคู่ครองของซาโลโมคือเป็นเหมือนซาโลโมในด้านชีวิตนิสัยและฉายา อย่างที่เอวาเหมือนกับอาดาม นี่เป็นเครื่องหมายเล็งว่าคนรักของพระคริสต์จะกลายเป็นเหมือนกับพระองค์ในด้านชีวิตนิสัยและพระฉายาเป็นคู่ที่คู่ควรกับพระองค์ในการสมรสของทั้งสองฝ่าย คนรักของซาโลโมได้ผ่านขั้นตอนต่างๆของการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นแบบจำลองของซาโลโม กรุงเยรูซาเล็มใหม่จะเป็นชูลมิตแห่งกลุ่มชนซึ่งครอบคลุมถึงผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและไถ่ไว้ทั้งหมด ในกรุงเยรูซาเล็มใหม่พระเจ้าพระผู้ไถ่ในเล็บมีเครื่องหมายโดยซาโลโมและผู้ที่ได้รับการไถ่ทุกคนในเล็บมีเครื่องหมายเล็งโดยชูลมิตได้กลายเป็นหนึ่ง กรุงเยรูซาเล็มใหม่คือการผสมกลมกลืนกันระหว่างสภาพพระเจ้าและสภาพมนุษย์เพื่อสำแดงพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอดในคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์ พระคริสต์และภรรยาของพระองค์จะเข้าสนิทกันกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่เพื่อการสำแดงของพระเจ้า นี่ก็คือชูลมิตที่สำเร็จสุดยอด เลือกอ่านข่าวสาร ในที่สุดเราก็จะถอดแบบกลายเป็นชูลมิตที่เลอเลิศผู้เป็นแบบจำลองของซาโลโม ซึ่งเป็นภาพเล็งที่ยิ่งใหญ่และสุดยอดที่สุดของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ในฐานะคู่ครองของพระคริสต์ กษัตริย์ซาโลโมกลายเป็นชายชนบทที่มาเสาะแสวงหาหญิงชนบทเพื่อทำให้เธอเป็นพระราชินีของพระองค์ เป็นแบบจำลองของพระองค์ฉันใดพระเจ้าที่อยู่ในพระคริสต์ก็ได้กลายเป็นมนุษย์ที่มาเสาะแสวงหามนุษย์เพื่อกระทำให้มนุษย์กลายเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตนิสัยการสำแดงและการใช้งาน แต่ไม่มีส่วนในฐานันดรความเป็นพระเจ้าเพื่อกลายเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ฉันนั้น พระคัมภีร์ได้เปิดเผยว่าพระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์เพื่อมาเสาะแสวงหาเราและบัดนี้พระองค์ทรงต้องการให้เราเสาะแสวงหาพระองค์โดยการกลายเป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาสำแดงพระองค์ผ่านความสัมพันธ์ที่เป็นส่วนตัวรักใคร่ส่วนบุคคลและฝ่ายวิญญาณกับพระองค์ ชูลมิตเป็นภาพเล็งของเราในฐานะผลิตภัณฑ์ถอดแบบของพระคริสต์ผู้เป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้า ดังนั้นในที่สุดคนรักจำนวนมากของพระคริสต์จะกลายเป็นแบบจำลองของพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัยแต่ไม่มีส่วนในฐานันดรความเป็นพระเจ้า นี่ก็คือการสำเร็จเป็นจริงของการที่พระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์เพื่อมนุษย์กลายเป็นพระเจ้าซึ่งก็คือจุดสุดยอดแห่งการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ผู้มีชัยชนะแห่งกลุ่มชนหรือชูลมิตผู้เป็นแบบจำลองของซาโลโมนั้นก็คือภาพเล็งของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ชูลามิตเคยเป็นหญิงชนบท บัดนี้ในฐานะคู่ครองของซาโลโม เธอได้กลายเป็นเหมือนซาโลโมในด้านชีวิต นิสัย การสำแดงและการใช้งาน เพื่อทำให้แผนการบริหารของพระเจ้าสำเร็จลุล่วง เรากลายเป็นพระเจ้าและพระคริสต์ในด้านชีวิต นิสัย การสำแดงและการใช้งาน แต่ไม่มีส่วนในฐานันดรความเป็นพระเจ้า การกล่าวว่าเราเป็นเหมือนกับพระเจ้า ในฐานันดรความเป็นพระเจ้านั้นเป็นการหมิ่นประมาทอย่างใหญ่หลวง แต่การกล่าวว่าเราไม่สามารถเป็นเหมือนกับพระเจ้าในด้านชีวิต นิสัย การสำแดง และการใช้งานนี้ ก็เป็นการไม่เชื่อ พระคัมภีร์บอกกับเราครั้งแล้วครั้งเล่าว่าพระเจ้าทรงต้องการเป็นหนึ่งกับเรา และกระทำให้เราเป็นหนึ่งกับพระองค์ นี่ก็คือจุดมุ่งหมายของพระเจ้า ในวิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 9 ขอกล่าวว่า มานี่เถิด ข้าพเจ้าจะชี้ให้ท่านเห็นเจ้าสาว ผู้เป็นภรรยาของพระเมสโปดก เจ้าสาวมีเพื่อวันมงคลสมรสเป็นหลัก แต่ภรรยามีเพื่อตลอดทั้งชีวิต กรุงเยรูซาเล็มใหม่จะเป็นเจ้าสาวในอาณาจักรพันปี เป็นเวลา 1,000 ปี ซึ่งก็เหมือนวันเดียว จากนั้นก็จะเป็นภรรยาอยู่ในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ไปตราบชั่วนิรันดร์ เจ้าสาวในอาณาจักรพันปีจะครอบคลุมเพียงแค่วิสุทธิชนที่มีชัยชนะเท่านั้น แต่ภรรยาในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ จะครอบคลุมถึงบุตรทั้งหมดของพระเจ้าที่ได้รับการไถ่และบังเกิดใหม่